สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูอร่อยๆง่ายๆทานกันอีกนะคะ คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะรู้จักขนมกุยช่ายเป็นอย่างดีทุกคนนะคะ เป็นของว่างทานเล่นที่หลายๆคนชอบ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาทำขนมกุยช่ายโดยใช้ใบกุยช่ายค่ะ พอดีอุ้มมีต้นกระเทียมเหลือจากการที่เราผัดต้นกระเทียมกับซอสพริกสไตล์อินเดียไปเมื่อวันก่อนนะคะ วันนี้อุ้มก็เลยจะทำขนมกุยช่ายแต่จะใช้ต้นกระเทียมเนี่ยแทนใบกุยช่ายค่ะ ก็จะได้เมนูเป็นขนมต้นกระเทียมนะคะ หรือว่าเป็นขนมใบกระเทียมค่ะ เพื่อนๆอาจจะบอกมันแปลกประหลาดไปหรือเปล่า กลิ่นมันจะแรงไปหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีวิธีจัดการกับกลิ่นเขาก็เหมือนกับใบกุ้ยช่ายค่ะ ใบกุ้ยช่ายกลิ่นเขาก็ค่อนข้างที่จะแรงมาก แต่ว่าเรายังเอามาทำขนมทานได้ เพราะฉะนั้นต้นกระเทียมเนี่ยประโยชน์เขาเยอะ ถึงกลิ่นเขาจะแรงสักนิดนึง แต่ว่าถ้าทำวิธีการนี้แล้วกลิ่นเขาก็จะเบาบางลง แล้วก็สามารถทำขนมได้อร่อยไม่แพ้ขนมกุยช่ายเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้เป็นใบกระเทียมนะคะ ที่อุ้มล้างทำความสะอาดแล้วก็ซอยเตรียมไว้นะคะ อันนี้อุ้มใช้ประมาณ 400 กรัมนะคะ อันนี้เป็นเกลือนะคะ เกลือสัก1ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราจะ คั้นเอาน้ำแล้วก็รสเผ็ดแล้วก็กลิ่นฉุนของใบกระเทียมนี่ออกก่อน น้ำตาล1ช้อนชาจะได้ตัดรสเผ็ดรสชาติเผ็ดของ ใบกระเทียมเนี่ยออกบ้างเล็กน้อย ตัดรสด้วยความหวานจากน้ำตาลนะคะ ประมาณสัก2ช้อนชาค่ะ ไม่ใช่1ช้อนชานะคะ ประทานโทษอุ้มพูดผิด แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ เบกกิ้งโซดานี้จะช่วยให้ ใบกระเทียมของเราเนี่ยนุ่มขึ้นแล้วก็สียังคงสดสวยอยู่นะคะ ตามด้วยน้ำมันค่ะ น้ำมันพืชนะคะ อุ้มใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ 1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ จากนั้นเราก็คลุกส่วนผสมทั้งหมดแล้วก็คั้นให้ใบกระเทียมของเราเนี่ยนุ่มนะคะ ให้เขาคายน้ำออกมา คายความเผ็ดความฉุนเนี่ยออกมาให้หมด โอเค อันนี้ แป๊บเดียวน้ำกระเทียมของเราก็ ออกมาเยอะเลย จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมา สะเด็ดน้ำรอไว้นะคะ บีบให้แห้งหน่อย แล้วก็พักสะเด็ดน้ำรอไว้ โอเค อันนี้ความเผ็ด ความฉุน ความเหม็นฉุนของเขาเนี่ยก็จะ ละลายออกไปกับน้ำที่เราคั้นออกเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้น ที่เหลือเนี่ย ก็ยังมีกลิ่นเล็กน้อยแต่ว่าไม่มากค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ อันนี้พักรอให้เขาสะเด็ดน้ำก่อน จากนั้นเราจะมาทำในส่วนของตัวแป้งกันนะคะ ตัวแป้งเนี่ยวันนี้อุ้มใช้แป้งสำเร็จรูปนะคะ เป็นแป้งขนมกุยช่ายสำเร็จรูปเลยค่ะ หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ โลตัสบิ๊กซีก็มีขายค่ะ ถุงหนึ่งนี่ถุงใหญ่ๆนี่ก็แค่ 90 กว่าบาทนะคะ สามารถทำได้เยอะเลยค่ะ ทำได้หลายรอบเลย อันนี้อุ้มใช้ประมาณสัก 200 กรัมนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ น้ำดื่มน้ำสะอาดนะคะ ใช้ 1.5 ถ้วยค่ะ โอเค อันนี้อุ้มก็ผสมแป้งกับน้ำให้เขาละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเปิดไฟค่ะ แล้วก็จะเริ่มกวนนะคะ เริ่มกวนด้วยไฟกลางๆไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งของเราเริ่มสุกนะคะ โอเค อันนี้แป้งของอุ้มก็เริ่มสุก เล็กน้อยเป็นแป้งเปียกแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้สุกจนใสนะคะ อันนี้ เป็นคล้ายๆแป้งเปียกเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ใบกระเทียมที่เราสะเด็ดน้ำไว้เมื่อสักครู่เนี่ยลงไปนะคะ อันนี้ รู้สึกจะอ่อนไป ใช้ไม้พายที่ แข็งเล็กน้อย ใส่ น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไป จริงๆแล้วถ้าเกิดเขาเย็นพอที่จะนวดได้เราก็จะนวดเขาเลยนะคะ ก็ยังค่อนข้างจะร้อนอยู่เล็กน้อย แต่ไม่เป็นไร พอนวดได้ค่ะ ผมก็จะนวดเขาให้เข้ากันนะคะ แล้วก็โรยเกลือป่นนิดหน่อย เพิ่มรสชาติให้กับ ตัวแป้งนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ ไปเตรียมจัดใส่พิมพ์นะคะ ก่อนใส่เนี่ยเราก็ทาน้ำมันลงที่แบบพิมพ์ที่เราจะ ใส่ ขนมใบกระเทียมของเราเนี่ย นี่คือขนม ใบกระเทียมที่อุ้มใส่พิมพ์แล้วนะคะ ทาน้ำมันให้รอบๆพิมพ์ก่อนที่เราจะใส่นะคะ เสร็จแล้วเราก็หยอดน้ำมันสัก 1-2 หยดนะคะ ที่บริเวณผิวหน้าของเขาเนี่ยให้เรียบๆแล้วก็ปาด เกลี่ยให้น้ำมันเขา ทั่วๆแบบนี้ ขนมของเราก็จะขึ้นเงาสวยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันค่ะ น้ำเดือดดีแล้วก็นำ ขนมของเราลงไปนึ่งเลยนะคะ ปิดฝารอขนมของเราสุกนะคะ ใช้เวลาประมาณสัก 15-20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าขนมพอสุกแล้วเนี่ยเนื้อแป้งของเราเนี่ยจะใสเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเนื้อแป้งใสเนี่ยเป็นอันใช้ได้ค่ะ แสดงว่าสุกแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเรา ก็มาตัดแบ่งเป็นชิ้นๆนะคะ เดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เมื่อเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาทอดนะคะ ใส่น้ำมันลงในกระทะเล็กน้อย จากนั้นก็นำขนม ใบกระเทียมของเราเนี่ยลงทอดเลยค่ะ ทอดไปจนสุกเหลืองดีนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมรับประทานกันนะคะ